มีเกมเมอร์กับโป บทบาทอะไรบทบาทอะไรยิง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 นะยิงนะแล้วทำไมกูจำได้มึงมึงโหวตกูทำเพื่อ
ลุกเลย เกมไหน
เป็นสีกูเป็นสีส้มเป็นปัสดี นี่คือการยิง
เออรู้แล้ว
บทบาทอะไรมึงบทบาทอะไรบทบาทอะไรบอกมา
ไม่ไม่หมด ลุก เรือตีไปเนี่ย
เป็นพัสดีจริงบทบาทอะไรของมึง บทบาทอะไรบทบาทอะไร
ก็บอกเป็นลูกเรือ
บอกบอกบอกบทบาทอะไรบทบาทอะไร ไม่ยิงนะ
ได้ยินไหมเนี่ย
ยิงนะยิงนะ บทบาทอะไรบทบาทอะไร เอ้า
เดี๋ยวนะ ตัวแรกน่าจะเป็นไอ้ส้มเพราะล่าสุดส้มส้มไปกับน้ำเงิน ส่วนสีขาวเนี่ย warp warp โดน warp ไปจากห้องไฟ อืม สีขาวโดน warp ไปจากห้องไฟนะ แต่ชมพูอะไม่แน่เว้ย เพราะว่าชมพูวิ่งไปก่อน แล้วก็หายไปนึกว่าจะไปเปิดไฟแต่ชมพูอะไม่เห็น สงสัยลงท่อแล้วก็ไปโผล่นู่นละมั้ง อืม ข้อมูลมีแค่นี้
อืม อะไรส้มอะไรครับผมเป็นพัสดีผมล็อกสีส้มไม่ใช่ผมล็อกสีน้ำเงินน้องผมก็ถามว่าสีน้ำเงินอ่ะบทบาทอะไร มันไม่ยอมตอบผมก็เลยกดยิงอ่ะ พัสดี เป็นพัสดี
ไปดูคนสแกนอยู่เมื่อกี้มีสีเหลืองกับสีอะไรไม่รู้เมื่อกี้ที่สแกน
มีสแกนไหมไม่มีมีแต่
แล้วก็เดินตามกันมา
quest ท่อ
ยังไม่ได้ไปไหนเลย
เมื่อกี้อะวิ่งจะไปเปิดไฟแต่มันเงียบเกินเว้ยก็เลยออกมา ก็คือเราไม่ได้เปิดไฟนี่คือเราผิดใช่ไหม เราควรตายอ่ะ
เนียนไม่เนียนไม่เนียน
มั่วแล้วสีฟ้าก็สีส้มอะไรส้มปัสดีส้มล็อกน้ำเงินเอง แล้ว
เอาชมพูไปก่อนนะ
แล้วมีคนโหวตศพแล้วแล้วน้ำเงินก็ตายเพราะว่ากูถามบทบาทของน้ำเงินน้ำเงินก็ไม่ตอบ
มึงแน่จริงไปล็อกชมพู
น้ำเงินน่าจะฝ่ายกลางอ่ะ
อ่ะมึงมึงมึงลองไปล็อกชมพูดิ
ชมพูไม่รู้เดี๋ยวผมไปล็อกเอง แต่ขอรี cooldown ก่อน
แน่มีคนโหวตกูไว้เฮ้ยหาว่ากูรู้มากอีก <laughs>
ไม่ได้โหวตนะโหวตค่ะ
ใครสะกดจิตกูวะกูขายหมดแม่งไอ้เหี้ย
กูยิงเลยแหละ
อ่ะ
บทบาทอะไรโอ้ยยิงถูกจริงด้วย
ลูกเรือ
บทบาทอะไรฮะ ไม่ได้ยิน
ลูกเรือ
ลูกเรือเหรอ โอเคไม่ยิงนะ
ใช่
ไม่ยิงนะ โอเคให้คนอื่นกดปุ่มให้ไม่ยิงไม่ยิงโอเคกูไม่ยิงแล้ว ใครปิดปฏิกรณ์อ่ะ
ไปดู ไม่ได้นั่นอ่ะ
โอเคชมพูคนดีนะกูพัสดีโอ้โหยิงน้ำเงินจริงด้วยน้ำเงินถูกต้อง ดีนะน้ำเงินเป็นฆาตกรอ่ะ กูถามบทบาทของน้ำเงินก่อน
ต้องแยกกันอ่ะ
เออขอบคุณ
ไม่รู้ตัวฆาตกร
น้ำเงินมันบอกว่าเป็นลูกเรือแต่กูก็กูก็เผลอยิงมันเลย โอเคกูไม่ยิงมึงก็ได้ ถ้าเจอศพเนี่ยเอ้าชมพูโดดท่อยิง ยิงนะยิงนะชมพูโดดท่อ ยิงนะยิงนะยิงนะชมพูโดดท่อ ไม่ว่ามึงมึงจะอยู่ที่ไหนมึงก็ตายแล้ว กูเฮ้ยเจอศพเจอศพโหวตนะนับหนึ่งถึงสามใช่โหวตเลยนะเอา
เหลือง
เอาชมพูโดนปาดตายเหรอ นักล่าฆ่าหัว
เยี่ยมไอ้เหี้ยตายไปสี่ อือหืออ่ะกูบอกบทเลยแล้วกันกูเป็นกิ้นที่เหลือหาเอา กูรู้แค่นี้กูเป็นกิ้น
โหวตเขียวไปชมพูอ่ะมัน มันเป็นสะกดจิตแล้วแล้วมันมุดท่อต่อหน้าต่อตาแล้วผมก็เลยกดยิงแล้วแล้วผมไปห้องประชุมไม่ทันแล้วชมพูก็ตายชมพูน่าจะโดนตัวแฝงปาดอ่ะชมพูมันโดดท่อต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะดีนะมันไม่มีโจ๊กเอาเขียวไปถ้ามึงเป็นกิ้นขนาดนั้น ลองโหวตเขียวดู
อืมไม่ใช่ว่าโดนสะกดแล้วเหรอเห็นเดินตามกันเมื่อกี้อะชมพูกับส้มอ่ะไม่ใช่ว่าโดนสะกดแล้วเหรอครับ ก็ตามนั้น ก็ลองคิดดู
อะไรครับ ผมล็อกชมพูอยู่ชมพูสะกดจิตผมไม่ได้หรอกครับ เอาเขียวไปครับ ชมพูสะกดจิตผมไม่ได้เพราะผมล็อกอยู่ ก็ก็ผมรี cooldown เสร็จเมื่อกี้เองอะจบยัง ชนะ โอ้โห พัศดี ชมพูจริงด้วยว่ะ กูยิงมัน <laughs> สมน้ำหน้า ชมพู แม่ง
คนเลวถูกขังไว้หมดแล้ว
ฮ่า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 คนเลวถูกขังไว้หมดแล้ว น้ำเงินกิ้งก่าจริงด้วยว่ะ แม่ง ไอชมพูอ่ะ มันโดนล็อก กูเจอศพพอดี กูยิงนะ ยิงนะ กูยิงนะ อย่าออกจากท่อน เออ ก็สำหรับคลิปนี้วันนี้อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยครับ บ๊ายบาย